social media กับการทูตสมัยใหม่แยกไม่ออก เพราะว่า เรา มีการปฏิสัมพันธ์กันอย่างรวดเร็ว ดังนั้นใน การทำงานยุคปัจจุบันเนี่ย จะเห็นว่า สถานทูต สถานกงสุลท่านทูต ท่านกงสุลใหญ่ หลายท่านก็ใช้ social media ส่วนจะใช้แพลตฟอร์มไหนก็คงเป็นเรื่องของการที่จะ เลือกว่าตรงไหนสะดวกใช่ไหมครับ ทั้ง ใช้วิธีการเขียนหรือว่ามีคลิป เพื่อพูดจานำเสนอ ซึ่งได้ประโยชน์มากนะครับ เนื่องจากว่าคนจำนวนมาก คนไทยเนี่ยที่ติดต่อผมมาจำนวนมากติดต่อทาง social media ก็เยอะเป็นการมี direct message มา ทำให้ได้ข้อมูลรวดเร็วทีเดียว ดังนั้นในยุคปัจจุบันผมคิดว่าไม่ว่าเราจะชอบ หรือไม่ชอบก็คงต้อง ยอมรับ แล้วก็อยู่กับเขาอยู่กับเทคโนโลยีเนี้ยนะครับว่า พยายามเรียนรู้เหมือนอย่างผมก็ต้องพยายามเรียนรู้ในเรื่องใหม่ๆ แพลตฟอร์มใหม่ๆ อะไรที่ไม่รู้ก็สอบถามผู้รู้ โดยเฉพาะน้องๆที่ เป็นคนรุ่นใหม่ เนื่องจากว่าจะอยู่กับในยุคปัจจุบันได้ดี ผมเองอาจจะเคยอยู่ในยุคของอินเทอร์เน็ตในยุคต้นๆ แต่ว่าเราก็ต้องปรับตัวอยู่ตลอดเวลา ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาที่ใช้ social media ก็ยอมรับว่า ได้ความรู้มากขึ้นนะครับ แล้วก็มีคนติดต่อผมมามากขึ้น แล้วก็ในเรื่องของการช่วยคนไทยเนี่ย งานกงสุลได้ประโยชน์จริงๆทำให้คนไทยสามารถเข้าถึง ซึ่ง แต่ละท่านมีความรู้สึกว่าโอ้ดีใจ มีการปฏิสัมพันธ์กัน เนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญ เพราะว่าการสื่อสาร communication เนี่ยสำคัญมาก บางครั้งเราทำอะไรเยอะแต่หากเราไม่พูดออกไปไม่นำเสนอก็ไม่มีคนรู้ คือจริงๆ คือการทำงานอาจจะทำงานแบบ ปิดทองหลังพระใช่ไหมครับ เราก็ทำแบบนั้นอยู่เรื่อยๆตลอดเวลา แต่ว่าการที่เรานำเสนอก็เป็นการที่ทำให้สังคมรู้ เขาก็อาจจะไม่ต้องไปทำในสิ่งที่ผิดพลาดนั้น หรือในกรณีที่ทำแล้วสิ่งที่เราทำประสบความสำเร็จหลายคนก็อยากจะทำตามเป็น สิ่งหนึ่งที่สามารถที่จะ refer ได้เนี่ยเป็น ผมว่า ก็พยายาม recommend หรือว่า encourage ให้หลายท่านเนี่ยนำ social media มาใช้ในงานให้มากขึ้น ผมเองก็ใช้อยู่มากพอสมควร ทั้งในเรื่องของ การทำเป็นวิดีโอคลิป หรือการเขียนก็น้อย สมัยก่อนเนี่ยเขียนเยอะในเชิงของบล็อก แต่ เนื่องจากว่าในยุคปัจจุบันเรื่องของการพูดผ่านวิดีโอคลิป การอัดคลิปเนี่ย มี ความสำคัญมากยิ่งขึ้น เห็นหน้าเห็นตา พูดจาได้ยินเสียง ก็ นำเสนอได้ชัดเจนทันท่วงที ก็เลยมาทำคลิป มากพอสมควร แล้วก็ จะทำตรงนี้นะครับ เพิ่มต่อยอดไปเรื่อยๆ วันหนึ่งเมื่อ เกษียณอายุออกไปเมื่อ อีกราว1 ปีข้างหน้าเนี่ย ผมก็จะ มีแบรนด์ว่าเป็นทูต ทะเลทรายนะเพราะว่าผม ถูกโฉลกกับการอยู่ทะเลทรายอยู่มา2โพสต์แล้วเนี่ย แล้วก็การที่อยู่ในทะเลทรายก็ เรียนรู้ อะไรมากมาย ภูมิภาคแถบนี้เป็นภูมิภาคตะวันออกกลาง ซึ่ง ผมมองว่ามีความน่า สนใจ เราควรจะเรียนรู้ทุกครั้งเวลาไปพบปะกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของเขาก็เห็นได้ชัดว่า เจ้าหน้าที่ระดับสูงในตะวันออกกลาง ใน UAE มีการศึกษาที่ดีมาก เราก็เรียนรู้จากตรงนี้ใช่ไหมครับ คนไทยก็ต้องพยายาม ส่งเสริมเรื่องการศึกษาให้ ตอนนี้ก็ทั่วถึงอยู่แล้ว แต่ว่าตรงไหนที่คิดว่าจะเพิ่ม ให้มี skill มากยิ่งขึ้นภาษาอังกฤษ เพราะว่าประเทศไทยเราไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสาร เป็น working language นะครับ เราก็ต้องพยายามให้มีมากขึ้นเพื่อที่จะทำให้มี environment ที่เอื้อในการ ที่จะพูดจา เนื่องจากว่าต่อไปยังไงก็หนีไม่พ้น การเป็นประเทศ ในอาเซียนอยู่ในกลุ่มประเทศรอบๆทั้งหลายเนี่ยการปฏิสัมพันธ์กัน ถ้าเรารู้ภาษาเพื่อนบ้านได้ก็ดี แต่ว่า หากพูดภาษาอังกฤษกันก็ยังได้ใช่ไหมครับ แล้วก็ยังสามารถเอาไปใช้ต่อได้ไกลมากยิ่งขึ้น นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่า จะเป็นประโยชน์นะครับในเรื่องของ การ ติดต่อสื่อสารการรู้ภาษาอังกฤษเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ผมเห็นใน ประเทศตะวันออกกลาง เพราะว่าเขาก็ประสบความ สำเร็จ มีคนที่พูดภาษาอังกฤษได้เยอะแล้วก็ มี challenge อันหนึ่งก็คือว่าเด็กรุ่นใหม่ไม่อยากจะพูดภาษาอาหรับด้วยซ้ำไป อยากจะพูดภาษาอังกฤษได้ เป็นเรื่องปกติ เพราะว่าเขาก็พูดเป็นปกติอยู่แล้วไปโรงเรียน แต่ว่าก็ไม่อยากจะสวิตช์กลับมาเป็นภาษาอาหรับ คงพูดได้แหละ แต่ว่าความ fluency ก็อาจจะน้อยลงไม่เหมือนใน อดีตที่ต้องพูดเยอะๆใช่ไหมครับ คือแน่นอนภาษาที่เป็นภาษา native ก็อยู่กับเราตลอดไปแหละ อย่างผม มาจากอุดรผมก็พูดภาษาอีสานได้ บางครั้ง มีช่วงเวลาที่นานมากที่ผมไม่ได้พูด แต่ก็เมื่อกลับมาพูดก็ยังพอพูดได้อาจจะถึงขั้น ไม่แบบ แบบ เหมือนคนที่อยู่ประจำใช่ไหมยังไม่ถึงขั้นนั้น แต่ก็พอใช้ได้ เมื่อไหร่ที่กลับไปสู่ environment นั้น ก็คงได้แหละเนี่ยนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่า เราก็พยายาม keep up นะครับในเรื่องของ communication ภาษาอังกฤษเป็นสิ่งที่สำคัญ แล้วก็ใครที่อยากจะติดต่อสื่อสารทำการค้า เพราะว่าในยุคปัจจุบันคือต้องออกไป ทำการค้า ระหว่างประเทศ ไปทำงานระหว่างประเทศ ผมคิดว่า เป็นเรื่องปกติ ก็มีคนไทยมาอยู่ ในUAE ประมาณ10,000คนได้นะครับ ก็ต้องพยายามรู้ภาษาอังกฤษเขียนให้ได้ เวลาจะติดต่อกับเจ้าหน้าที่ของรัฐ ก็จะเป็นประโยชน์ หากภาษาได้น้อย การช่วยเหลือตัวเองก็จะได้น้อยเนี่ยก็ควรจะปรับปรุงตรงนี้ บางประเทศที่เขามีคนอยู่เยอะๆในแถบนี้เขาก็พูดภาษาอังกฤษได้ดี นี่ก็ทำให้ เป็น ตัวอย่างที่ดีเราก็ควรจะ aspire ที่จะทำได้เหมือนเขา หากเราทำได้เราก็สามารถที่จะมีคนไปทำงานในออฟฟิศ เพราะเราก็มีความสามารถอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องเทคโนโลยีเรื่องอะไรต่างๆนานาเรื่องของ service เรื่องของ ภาคบริการโรงแรม ร้านอาหาร เราก็มีคนไทยที่มาทำงานอยู่ในสายการบินเป็น cabin crew เป็น pilot ก็เยอะทำงานร้านต่างๆก็มี ดังนั้น หากเราเพิ่ม ความสามารถภาษาอังกฤษได้ เนื่องจากว่าเราสอนอยู่แล้วตั้งแต่เด็กๆเนี่ย เป็นเพียงแต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้ ผมก็ยังมีความหวังว่าวันหนึ่งอาจจะเป็นไปได้ไหมที่ อาจจะมีหน่วยงานหรือว่า อะไรก็แล้วแต่เนี่ย ส่งเสริมการใช้ภาษาอังกฤษในการทำงานให้เป็นภาษา working ควบคู่กับภาษาไทยเป็น working language ที่ควบคู่กันเพื่อที่จะทำให้เรามีความรู้สึกว่า พูดได้นะครับ นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งที่หาก เกิดขึ้น มีการนำร่อง การทำเนี่ยนะฮะ ในองค์กรที่เป็นองค์กรแบบ ข้ามชาติเขาก็คงมีแหละเขาก็คงพูดภาษาอังกฤษกัน แต่ว่าหมายว่าถ้าสามารถขยายไปในวงกว้างมากๆเนี่ยหากมีคนนำความคิดนี้ ไปทำเนี่ยผมว่า เราก็จะ ทำตัวเป็นประเทศที่จะเป็น trading nation กับโลกได้ เพราะว่าการสร้าง GDP ในการ ส่งออกนำเข้าการให้บริการข้ามชาติเนี่ย ก็จะ สร้างรายได้ขึ้นมามากมายมหาศาล สร้างความสามารถ ในการแข่งขันสร้างคนขึ้นมา ผมมองว่าเนี่ยสำคัญครับ